แม่สวรรค์ซื้อเหมือนกันเลย
สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะผู้ชมเนาะ เรากำลังอยู่ที่บ้านหลักนะผู้ชมอยู่กับแม่ตะเคียนทองนะครับท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ ของแม่ตะเคียนทองนะครับ ที่วัดบ้านหลักเนาะท่านผู้ชม
สี่วันนางสาวสี่วัน
เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลข
นางสาวปากีนึกว่านางสาว
ด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
ศรีสุวรรณา
กับเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ
บ้านหลักครับ ได้สิ่งหนึ่งเด้อพี่ซื้อเลย
มาขอว่ะมาขอ มารูปให้หน่อย
รูปแล้ว
ไม่มา เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นด้วย
โอ้ยจะกดสองตัวแล้ว
มาเร็วๆ
มาจะให้อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราจะให้หนุ่มหล่อเป็นคนรูปให้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขนะครับท่านผู้ชมนะ กับคนดวงเฮงงวดที่แล้วนะท่านผู้ชม
งวดที่แล้วได้12
งวดที่แล้วได้12 บอก
ออก 11
ออก11ไม่ซื้อขึ้นซื้อลงหรอครับ
ใช่ งวดนี้ได้4อะไรนะเมื่อกี้
4 4 4 1 เอาชี้ให้ดูหน่อยท่านผู้ชมทางบ้านเขาจะได้เห็น
41 46กับ4อะไร 41 นี่ดูเอาเองเอา
ไหนตรงไหนเลข4เอาชี้ให้หน่อย
นี่ ก็ชี้เอาเองเอาถ่ายเอาดูให้เขาดูเอาเอง
เขาบอกว่าเห็นเลข41นะผู้ชมเนาะ เดี๋ยวทาง
แม่ตะเคียนให้41เด้อวันเนี้ย
เขาบอกว่าแม่ตะเคียนทองให้เลข41นะผู้ชม เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวแอดมินจะ ซูมเข้าไปให้ดูนะผู้ชม
ดูเอาเองเด้อเดี๋ยวตาคนเห็น
เขาบอกว่าให้ดูเองแต่เขามองเห็นเลข41นะผู้ชมนั่นที่อยู่ตรงจุดนี้นะผู้ชม ก็ส่องไปด้วยกันก่อนนะผู้ชมนะเขาบอกว่ามองเห็นเลข41นะผู้ชม
ดูเลยแม่ตะเคียนเรา คือจะ
4ตรงไหน1ตรงไหนท่านผู้ชมมองเห็นไหมท่านผู้ชม ตรงจุดนี้เขาได้เลข 41
41 เหมือนกันเนี่ย เจอแต่41งวดนี้เอา หลัก41แน่นอนเลยงวดนี้
เขาว่าจุดโน้นก็เห็นเลข41อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดโน้นกันก่อน เอาไปชี้ให้ดูหน่อยสิ
นี่มาดูนี่
นั่นแหละท่านผู้ชมเขาจะได้เห็น
ดูเอาเองเด้อ นี่
เขาว่าดูเองไม่ชี้ให้หน่อย4อยู่ตรงไหน
ดูเอาเองผมเจอแล้วเขาให้ดูแต่ผมมั้ง
เขาบอกว่าเห็นเลข41นะผู้ชมที่อยู่จุดนี้เนาะเข้าไปรูป2รอบแต่เห็นเลข41ทั้ง2รอบนะท่านผู้ชม
41 เหมือนเดิม แม่ตะเคียนให้ 41คนเดียว
4114นะผู้ชมเนาะ แต่ทางแอดมินจะ ซูมให้ดูนะท่านผู้ชมเขาบอกว่ามองเห็นเลข 41
นี่41 มันมีมาเอาเลยเนี่ย
เข้าไปรูป
นี่ก็ 41โอ้ยแม่ตะเคียนเราโอ้แม่ตะเคียนถูกเด้อวันนี้เด้อ
41แน่นอนหรือเปล่า
แน่นอนเนาะ
เขาบอกว่า41แน่นอนนะท่านผู้ชม เขามองเห็นเลข41 แน่นอน
ซื้อบนซื้อล่างมั่งเด้อ
ซื้อบนซื้อล่างด้วยเขาบอกนะท่านผู้ชมนะเข้ามารูปให้3รอบนะท่านผู้ชมก็มองเห็นเลข41ทั้ง3รอบนะท่านผู้ชม ก็ส่องไปด้วยกันก่อนนะท่านผู้ชมนะว่าจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเขามองเห็นเป็นเลข41นะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขนะครับเมื่อสักครู่นี้เขารูปให้เรานะท่านผู้ชม เขาบอกว่าเห็นเลข41นะท่านผู้ชมเห็นเลข41กันหรือเปล่าท่านผู้ชม เห็นตรงไหนก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขที่เขาบอกมานะท่านผู้ชม เขาบอกว่ามองเห็นเลข41ทั้ง3จุดเลยนะท่านผู้ชม ก็ส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ และแอดมินจะซูมไปให้ดูนะท่านผู้ชมเขามองเห็นเลข41อยู่ตรงไหน งวดที่แล้วเขาบอกว่าแม่ตะเคียนทองให้เขาเลข12นะท่านผู้ชม แต่เขาไม่ได้ซื้อลงนะผู้ชมเนาะเลขออก11นะงวดที่แล้ว แต่งวดนี้เขาเห็นเลข41นะท่านผู้ชม ที่เขามองเห็นเนาะ ก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ4114นะท่านผู้ชม เห็นตรงไหนแคปหน้าจอไว้เลยนะท่านผู้ชมเนาะ4114นะท่านผู้ชม ฝากติดตามช่องนายแบบแซ่บไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบนายแบบหล่อๆนะท่านผู้ชม รวมทั้งช่องคนหน้าตาดีด้วยนะท่านผู้ชมสำหรับคนที่ชอบตัวเลขเนาะ สำหรับตัวเลขแม่ตะเคียนทองที่ให้นะท่านผู้ชมเขาบอกว่าเห็นเลข4114นะท่านผู้ชมก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ4114นะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขนะครับท่านผู้ชมเนาะเขาบอกว่าเห็นเลข4114นะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมเก็บไปพิจารณาในวันที่ 1ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ
นี่เห็นไหมเนี่ย ทำไมไม่เห็นอ่ะพี่
4114นะท่านผู้ชม
นี่เห็นไหมเนี่ย
เห็นไหม
นี่เลขสี่ก็มีทำไม พี่ให้เขาให้ผมดูได้คนเดียววะเนี่ย
สงสัยเขาจะให้เราดูคนเดียว4114แน่นอนเนาะ
เออ
4114นะท่านผู้ชม4114นะท่านผู้ชมเนาะ
แม่ตะเคียน
ก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชม4114นะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้ อ
พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าบ๊ายบาย